ต้องถอนตัว อาจจะยอมทั้งตัวแต่ไม่ยอมทั้งใจ
สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆขอมาให้สอนเพลงโซโล่เพลงถอนตัวของวง CLASH ซึ่งพี่ปุ้ยก็ คิดว่ามันมีความน่าสนใจครับแล้วก็มีลูกฝึกที่มันซ่อนอยู่ในนั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูจบก็จะได้ลูกฝึกไปฝึกนิ้วนะครับให้มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นเอาละเดี๋ยวเรามาตั้งสายให้ตรงกันก่อนนะครับสาย1พี่ตั้งเสียง E สาย2เสียง B สาย3เสียง G สาย4เสียง D สาย5เสียง A สาย6เสียง E ประโยคแรกเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มจากการที่พอร้องจบท่อนจะเข้าโซโล่เนี่ยเขาจะเล่น power chord คอร์ด G มานี้นะครับ ดังนั้นประโยคแรก จะสไลด์นะครับสาย3สไลด์มาที่หยุดที่ช่อง9ประมาณเฟส4เฟส5เนี่ยสไลด์มาเลย แล้วถอยกลับมาที่ช่อง7นะครับ ต่อจากนั้น ทีนี้จะมีการดันสายโดยเราจะเล่นโน้ต สาย3เหมือนเดิมเนาะช่อง5 7แล้วก็ดันขึ้น เต็มเสียงนะครับดันสาย3สายช่อง7เนี่ย ทีนี้มันจะมีการ tapping คือเราใช้นิ้วเนี่ยกดในระหว่างที่เราดัน กดลงไปที่ช่องที่15นะครับสาย3ลูกนี้ต้องฝึกหน่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยลง แล้วก็มาหยุดที่ กลับมาที่ ช่อง5แล้วก็ ช่อง7ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนสาย3นะครับ อันนี้คือประโยคแรกนะครับน้องๆอาจจะแยกท่อนนี้ไปฝึกนะครับค่อยๆฝึก ตรงนี้ตอนดันออกเนี่ย คือพยายามดันดันแล้วสะบัดนิ้วให้มันเกิดเสียง ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยมันจะเป็นเสียงไม่อาจจะไม่ได้เสียงที่ต้องการเนาะตรงนี้ต้องฝึกนะครับ เนี่ย พี่ดีดนิ้วสะบัดนิ้วออกไป คล้ายๆว่าเขี่ยนิ้วออกไป ประโยคต่อมา ตัวนี้นะครับ เรามาเล่นสาย4ช่อง7กับช่อง5ตัวนี้เล่นสาย3กับสาย2นะครับโดยใช้นิ้วชี้กดที่ช่อง5แล้วก็ใช้นิ้วกลาง เล่นสาย2ช่อง6แล้วก็กลับมาเล่นสาย3ช่อง5แล้วก็มาเล่นสาย2ช่อง5เต็มเป็นวันนี้ ตัวนี้อาจจะมีการอุดสายโดยใช้สันมืออุดบริเวณที่บริดมันจะได้เสียงที่เป็นเสียงที่กระชับนะครับ ประมาณนี้ต้องฝึก แล้วก็ ตัวนี้พี่ปุ้ยจะสไลด์ สาย1นะครับสาย1สไลด์มาหยุดที่ช่องที่8 7แล้วก็ข้ามสายมาเล่น ที่สาย3ช่องที่9สาย2เราข้ามมาเราไม่เล่นนะครับ ต่อก็จะเป็นอย่างนี้ ในเพลงจะมีสำเนียง การลูดสาย ประมาณนี้นะครับประโยคต่อมาจะเป็นการรันค่อนข้างที่จะเร็ว ประมาณนี้ ก็คือโน้ตจะมีอย่างนี้นะครับที่ใช้นิ้วก้อยสไลด์มา ช่องที่12อันนี้ช่องที่10ช่องที่8สาย2เล่นเหมือนกัน12 18ทีนี้สาย3จะเล่นช่องที่10ช่องที่9ช่องที่7ประมาณนี้นะครับ ลูกต่อมา ลูกนี้ค่อนข้างรันเร็วเหมือนกันแต่เป็นลักษณะของลูกรันที่ซ้ำกลับไปกลับมา ขาลงนะครับพี่เล่นสาย4ก่อน ช่อง5 7สาย3นะครับช่อง5 7แล้วก็ สาย2ช่อง5เนี่ยน้องฝึกงี้ก่อน มือขวาพี่ดีด เป็น hammer on นะครับ hammer on ขาขึ้น ทีนี้ขาขึ้นเราจะมีโน้ตตัวนี้เพิ่มเข้ามา วิ่งกลับทางเดิมนะครับจนมาหยุดที่สาย5เนี่ยโน้ตมีดังนี้นะครับสาย2ช่องที่6 5สาย3ช่อง7 5สาย4ช่อง7 5สาย5ช่อง7มาหยุดที่สาย5ช่อง5นะครับ ช้าๆ แบบนี้นะครับ ลูกจบนะครับจะเป็นการรัน ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการรัน อันนี้พี่ปุ้ยจะเล่น สาย4ช่องที่10กับ12 2ครั้ง ทีนี้เรามาเล่นโน้ตตัวนี้ก่อน ก็คือสาย4ช่อง12กลับไปที่สาย3ช่องที่9ทีนี้เราเล่น จะเป็น sequence นะครับ ทีนี้ไล่ หลังจากที่เราเล่นสาย4 12 9สาย3แล้วก็10สาย3ต่อมาเล่น9 10 12อันนี้สาย3ทีนี้เล่น สาย3ช่องที่10สาย12เอ้ยสาย3ช่อง12แล้วก็สาย2ช่องที่10เป็นอย่างนี้ ตัวนี้เล่น12กับ10ครับ แล้วก็มา9 10 10แล้วก็มาช่องที่7นะครับลูกเต็มจะเป็นอย่างนี้ ลูกจบก็มี สาย3นะครับช่อง7 12 10แล้วก็9อันนี้ก็คือวิธีการ โน้ตทั้งหมดนะครับก็ลองทบทวนดูถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวคอมเมนต์ถามได้นะครับ ส่วนใครที่ฝึกมือใหม่นะครับพี่ปุ้ยแนะนำให้ อาจจะแยกฝึกนะครับแยกฝึกเพราะว่ามันมีลูกฝึกที่เราต้องฝึกอย่างเช่นลูกรัน อะไรประมาณเนี้ย อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็คือมันจะเป็นลูกฝึกที่เราก็ต้องเล่นจากช้าๆชัดๆชัวร์ๆก่อนความเร็วมันจะตามมาเองเป็นผลพลอยได้นะครับก็หวังว่า แบบฝึกหัดในเพลงนี้จะช่วยให้น้องๆพัฒนาฝีมือการเล่นอย่าลืมนะครับการที่เราเล่นบ่อยๆนั้นทำให้นิ้วเราจำตำแหน่งได้แล้วก็มีความคล่องตัวเพิ่มขึ้นอยากให้เก็บสะสมไปทีละนิดทีละนิดเพลงทุกเพลงบางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบนะครับแต่ลูกฝึกมันมีความน่าสนใจเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกเพลงยิ่งเยอะเท่าไหร่แกะโซโล่เพลงเยอะเท่าไหร่นะครับ skill ที่เราจะได้มันก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับคลังอาวุธนะครับให้เราได้เก่งขึ้นเรื่อยๆโอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นกีตาร์สำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาพี่ลงคลิปสอนใหม่ๆใน channel นะครับสำหรับตอนนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ